ก่อน
รู้สึกนันคีนันจะ
โอ้ยเข้าวิน
อีเนี่ยเป็นแฟน แต่เราไปปิ๊ง
ผู้หญิงใช่ไหม
คนอื่นที่เซ็กซี่กว่าเดี๋ยวมันจะมีบอกเราว่า ไม่แคร์หรอกว่าใคร ถึงแกน่าจะเซ็กซี่กว่าฉันรู้ใจแกดีที่สุด ก็คือ นั่นแฟน
แฟนค่ะแฟนใคร
แฟนนั้น
อ้าว
ที่คู่ที่เล่นด้วยอ่ะ
อ๋อ
แฟนนั้นไง
ไม่ เนื้อเพลงมันเหมือน
ใช่ใช่ใช่
ตัน
ถูกไหม
ผู้หญิงสิงร่างเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ผมยาวผมยาวผมยาวใส่กระโปรงสั้นเหรอโอเค
น้อยไปสิ เอาเลยวะคะ
เอาเลย
เอาเลย
You're on the phone with your girlfriend, she's upset. She's going off about something that you said. She doesn't get your humor like I do. I'm in my room, it's a typical Tuesday night. The kind of music she doesn't like. She'll never know your story like I do. But she wears short skirt, I wear t-shirt. She a captain and I'm on the bridge, just dreaming about the day when you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me.
มีอะไรจะเล่นค่ะ
ดีนะแต่ว่า แค่นิดเดียวเลย ช่วงแรกมันยังเป็นเรื่องเดิมที่เราคุยกันว่ามันนิ่ง
มันนิ่งไป
มันนิ่ง
คือต้องอย่างนี้ตั้งแต่ต้น
เราชอบตอนที่พอเริ่มเดินเข้ามาหาเขาแล้วอะ
ซึ่งถ้าอย่างนั้นมันต้องหาวิธีเป็นพันช์บางอย่างพันช์คือความน่าสนใจบางอย่าง
ให้มันออกไปตั้งแต่แรก
หรือ ครูว่าเวลาครูเคยเห็นนันตอนนันทำหน้าทำตาซนๆอะแบบ อะไรไม่รู้ที่ตัวเองเคยเล่นอะ ครูว่าเอาตรงนั้นมาใส่ได้อะ มันเพราะไม่งั้นมันจะนิ่งมันจะนิ่งมากแล้วพอมันจะมาพุ่งมาตอนช่วงที่เดินเข้า
แต่ช่วง ความมั่นใจในตัวเองดีแล้ว แล้วก็ พี่ต้องทำให้ได้อย่างนี้ตลอดนะ ไม่ว่าเล่นเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงหรือผู้หญิงที่ชอบผู้ชายอะไรก็แล้วแต่ พี่ว่ามันจะเซอร์ไพรส์คนดู เหมือนเมื่อกี้ที่พี่แบบฮะ
พี่ขอโทษดึงเสื้อค่ะ อินไป
ฮะอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษค่ะ
เนาะ